มีไม่มี
ส่วนส่วนคำถามข้อแรกกับข้อสองนะครับที่บอกว่ารู้ว่าทุกข์แต่ก็ยังปล่อยวางไม่ได้แล้วก็มีอาการอยากยึด
เดี๋ยวเอาเอารู้ว่าทุกข์ คือ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คือรู้ว่าทุกข์ รู้ว่าทุกข์ กับรู้ว่าฉันเป็นทุกข์ไม่เหมือนกัน ถ้าเรามีความรู้สึกว่าตัวเราเป็นทุกข์รู้ว่าตัวเราเป็นทุกข์ อันนั้นไม่ใช่การการ กำหนดอริยสัจสี่เพราะว่ามีตัวเราเจ้าของทุกข์ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของทุกข์เราเป็นผู้เป็นทุกข์แล้วเรายังไม่รู้ทุกข์ เป็นเป็นคือรู้ทุกข์คือรู้ทุกขลักษณะ นั่นที่ปล่อยไม่ได้เพราะว่ายังมี ความ เข้าใจ ว่าเราเป็นผู้ทุกข์และเราเป็นเจ้าของทุกข์ อยากยึด อยากยึดทำไม เพื่ออะไร แต่คนส่วนมากก็อยากจะมีอะไรสักอย่างเป็นที่ยึดเหนี่ยวใช่ไหม เรียกว่าจับไว้เราจะได้ปลอดภัย แต่ ทาง พุทธเจ้าท่านสอนว่าตราบใดที่เรายึดอะไรไว้แล้วตรงกันข้าม จิตใจเราไม่มีทางสงบได้ไม่ทางปลอดภัยได้ เพราะเมื่อเรามีสิ่งที่ยึดแล้วจะต้องหึงหวงในสิ่งนั้นต้องกลัวพลัดพรากจากสิ่งนั้น หรือว่ามีอะไรไว้ก็เห็นคนอื่นเขาดีกว่าก็เกิดอิจฉาตาร้อนมี เมื่อต้องพลัดพรากตามเหตุตามปัจจัยก็เศร้าโศกเสียใจ ดังการ หลวงพ่อชาท่านเคยสอนพวกเราเนี่ยก็เหมือนท่านบอกว่าเรื่องการไม่ยึดมั่น ถือมั่นนั้นไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ยึดนะ ถ้าอาตมานั่งอยู่วันหนึ่งท่านก็มีไฟฉาย ท่านก็เหมือนกับเหมือนไฟฉายเนี่ยมันเมื่อเมื่อมองไม่เห็นต้องยึดขึ้นมายึดไว้สองแสงพอมันเห็นทางพอมาถึงที่แล้วแล้วก็วางไว้ คือไม่ยึดเลยนะแต่ยึดเฉพาะในกรณีในโอกาสที่สมควรจะยึดเพื่อประโยชน์ อันสมควร พอเราถึงประโยชน์นั้นเสร็จแล้วก็วาง ใช้แล้ววางใช้แล้ววาง
ถ้าอย่างนี้แล้วเราควรจะพยายามหาเงินให้ได้หนึ่งร้อยล้านแล้วค่อยมาแบ่งเงินทำกุศลอย่างนี้ถูกหรือไม่ครับโลภโลภมากไหมครับ
จะหาที่ไหนฮะร้อยล้าน ถ้าหาได้ก็อนุโมทนา ถ้าถ้า ถ้า หาได้อย่างซื่อสัตย์สุจริตแต่ คือการการทำบุญ การทำบุญร่วมทำบุญด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนา แล้วก็การให้ทานนี่ไม่มีกำหนดว่า ให้ หนึ่งพันก็ได้บุญพันหน่วย หมื่นบาทก็ได้บุญหมื่นหน่วย ล้านบาทก็ได้บุญล้านหน่วยนี่ก็เป็นวัตถุนิยมมากเลยเนาะ มันมันก็อยู่ที่เจตนาอยู่ที่การเสียสละอยู่ที่ความบริสุทธิ์ของจิตใจอยู่ที่ผู้รับอยู่ที่เหตุปัจจัยหลายๆอย่าง แล้วก็อย่าลืมด้วยว่าการรักษาศีล ก็คือการทำบุญ ควบคุมกายวาจาของเราเนี่ยในชีวิตประจำวันสำรวม ภายในกรอบของศีลห้าเรียกว่าได้บุญ ไม่ต้องไปใส่บาตรไม่ต้องไปหาเงินล้านร้อยล้าน แต่ยิ่งถ้าเรามีการการภาวนา ก็ยิ่งได้บุญมากเพราะบุญคืออะไรตัวบุญอยู่ตรงไหน บุญคือสิ่งที่ชำระจิตใจ สร้างการภาวนาคือการให้ทานก็เป็นการชำระให้จิตใจในระดับหนึ่ง บางส่วน การรักษาศีลก็มีการชำระเจตนาเจตนาจะงดเว้นเจตนาจะเบียดเบียนเราไม่ตอบสนองมันก็ค่อยเหี่ยวไปอันนี้ก็เป็นตัวบุญอยู่ตรงนี้ ถ้าเจตนาจะเบียดเบียน เราไม่ทำตามไม่พูดตามมันก็เหี่ยวเจตนาในทาง ในทางดีที่จะช่วยเหลือที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็เพิ่มมากขึ้นมีกำลังมากขึ้นในก็จิตใจจะเบิกบานก็ตัวบุญ แต่เมื่อเราภาวนาฝึกจิตใจโดยตรงที่จะปล่อยวางสิ่งเศร้าหมองอยู่ในจิตใจ ป้องกันไม่สิ่งเศร้าหมองที่ไม่เกิดให้เกิดขึ้นฝึกในการระงับสิ่งเศร้าหมองที่เกิดขึ้นแล้ว ฝึกในการปลูกฝังสิ่งดีงามที่ยังไม่เกิดขึ้นและก็ฝึกในการทำสิ่งดีงามที่เกิดขึ้นแล้วให้ให้เหมาะงามยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่คือหัวใจของการภาวนานี่คือการการทำบุญในชั้นสูง เพราะเป็นการชำระตัวจิต การให้ทานการรักษาจิตมันก็มีผลต่อจิตใจท่านอ้อมแต่ว่าไม่ไม่ไม่ตรงเหมือนเหมือนการภาวนา ดันอยากไม่ไม่ต้องไปหาหาเงินร้อยล้านหรอกแต่ นั่งสมาธิทุกวัน ได้ได้บุญมากกว่า
ขอมีคำถามเป็นภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้อาตมาพูดภาษาอังกฤษคล่อง
My next question is, um, <clears throat> like when I sit down to do Vipassana, I observe sensation from the top of the head to the toes and back from the toes to the head. And I find that uh, many a times uh, when I come out of it, the lingering effect is that uh, I keep having this sensation throughout the day. And sometimes I find it very disturbing. And uh, my question is, should I resort back to samatha? Means just to find uh, peace of mind and uh, observe the, the wordings Buddho, one, two, three. Uh, what should I do under the, under this circumstance?
Um, yeah, I mean, if, if something is really uh, disturbing and upsetting, um, then you, you need to make uh, certain changes.
Yes, yes.
But at the same time, um, then beware also of, of, of how your mind tends to become overly sensitive to something. You know, if, it, if you've had that occurring, then sometimes you're almost like waiting for it to happen, or if there's some quite subtle sensation, then your mind grasps onto it and makes like a, a lot out of it. So um, I'm, I'm not sure in, in your particular case whether or not that's, that's a factor. Um, in, in, you know, in terms of like vipassana and samatha, I mean, I think that seeing, looking at the uh, sensations
Uh-huh.
um, up and down the body, I mean, I wouldn't call that vipassana anyway. I mean, I would call it a, you know, a form of, of samatha.
Uh-huh.
So I, I mean, there are very different ideas about what samatha and vipassana means. Um, but bhavana is basically, you know, finding skillful means to, to deal with your mind and body and um, applying whatever appropriate techniques. So if your mind is um, overly active um, and lacking any kind of stability, then, then to um, emphasize more stabilizing um, techniques. Um, if you, if you um, overly sensitive to, to bodily sensations to the extent it's um, causing you distress in your daily life, then just leave that aside for a while and, and practice in some other way. The, the point I was making earlier on is that I would suggest that whatever name you give to these techniques, whether you consider them as samatha or vipassana or whatever, the common factor is this sense of relaxed awareness, sharpness and brightness and clarity of mind.
And, and so um, whatever particular technique you use um, should be producing that kind of effect in the mind. And if the technique that you're using at present is failing to do that,
Yes.
then use a different technique.
Thank you.
อยากจะให้ท่านช่วยอธิบายภาวะตื่นรู้และผ่อนคลายครับ สภาวะรู้มันเป็นยังไงครับ
อ่าไม่มีใครรู้ว่าผ่อนคลายคืออะไร ผ่อนคลายคือสบาย คือส่วนมากคนเราจะ จะมองว่าผ่อนคลายก็ตื่นรู้นี่ก็ตรงกันข้ามคือผ่อนคลาย สบายเนี่ยผ่อนคลาย แต่ แต่ในในการภาวนานี่ต้องการความสบายของการผ่อนคลาย แต่ในขณะเดียวกันต้องการสติสัมปชัญญะตื่นรู้ เราเราตื่นเราก็น่าจะรู้ว่าตื่นว่าคืออะไรฮะก็ภาวะตื่น สมมติว่า อยู่กลางคืน อยู่ในป่า กำลังหลับเราได้ยินเสียงแล้วแบบตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแล้วอ๋อ มันก็เป็นแค่แมวเป็นแค่กิ่งไม้เป็นแค่อะไรฮะ คือเราไม่กลัวแล้วแต่ว่าภาวะตื่นมันมีเต็มที่นะตื่นอยู่ตื่นอยู่กลางคืน อันนี้ก็ภาวะตื่นแต่ว่าขาดการผ่อนคลายเพราะนั้นทำยังไงเราจึงจะมีสองภาวะนี้ สมดุลกัน อันนี้อาตมาก็พยายามเสนอว่าในจิตใจที่กำลังก้าวหน้าในการภาวนา ไม่ว่าจะเรียกจะตั้งชื่อจะมียี่ห้อว่าวิปัสสนาหรือจะมียี่ห้อว่าสมถะหัวใจ ก็คือภาวะอันนี้ ทั้งภาวะอันนี้จะไปทางไหนจะเน้นในความสงบจะเน้นในการพิจารณาได้ทั้งนั้น ขาดภาวะนี้สมถะก็ไม่ใช่วิปัสสนาก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เลยผ่อนคลายนี่ก็คงใครๆก็รู้ผ่อนคลายแต่ตื่นรู้เนี่ยเราก็มีโอกาสบางโอกาสที่เราตื่นอยู่ หรือในในประสบการณ์ในการทำสมาธิของเราในเวลาจิตใจเรามีสติต่อเนื่องไม่ ไม่คิดเรื่องอดีตอนาคตไม่มีนิวรณ์ นี่ก็ภาวะอย่างไร พุทธะว่าแปลว่าอะไรนะคือตื่น พุทธะคือตื่นรู้เนี่ยเป็นเรื่องของพุทธภาวะ
แล้วจะ จากนั้นต่อไปจะทำอย่างไรจึงจะเกิดปัญญาครับ
นี่แหละคือเราต้องการให้จิตใจอยู่ในภาวะที่พร้อมที่จะเกิดปัญญาก่อน คือเงื่อนไขของการเจริญปัญญาคือคือภาวะตื่นรู้อย่างผ่อนคลาย ทีนี้เรื่องของการ การเกิดขึ้นของปัญญา เราเราเราพูด แน่นอนตายตัวไม่ได้ก็แล้วแต่บารมี ของแต่ละคน บางคนว่าบารมีที่สะสมมาแล้วพอจิตใจอยู่ในภาวะที่พร้อม เนี่ยคือศีลสมาธิแล้วทุกอย่างมันพร้อมภาวะตื่นรู้ก็พร้อมปัญญามันก็จะเกิดเกิดขึ้นเองก็มี สำหรับผู้ที่บารมีไม่ถึงนั้นก็ต้องฝึกในการพิจารณาไตรลักษณ์บ่อยๆให้มันเกิดเป็นนิสัย ให้มันเกิดเป็นความเคยชินพอจิตใจพร้อมแล้วมันก็จะน้อมไปในการพิจารณาไตรลักษณ์ให้เห็นไตรลักษณ์
ครับอันนี้
นั้นสำหรับผู้ทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีการสลับกัน เหมือนกับทำงานกับพักผ่อน พักผ่อนก็ก็ขาดแล้วขาดไม่ได้นะคือวิปัสสนาถ้าจะเกิดการพิจารณาไตรลักษณ์ ก็เหมือนกับทำงานว่าทำงานสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งต้องพักผ่อนให้จิตใจมีกำลัง พอพักผ่อนแล้วก็ทำงานต่อ แต่ใน แต่เรื่องของปัญญานี่คือ แค่เอาเอานี่คือ สมมติว่าเรา เราฝึกสมาธิภาวนา เอาแต่ความสงบ ตื่นรู้ผ่อนคลายให้จิตใจสงบแน่วแน่สมาธิ ขั้นฌานเกิดขึ้น พอเราได้สมาธิขั้นฌานแล้วได้สัมผัสความสุข ในวันนี้เราไม่สุข ความสุขที่ไม่เกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่แม้แต่ลมหายใจก็ไม่ปรากฏแต่จิตใจ มีความสุขอย่างยิ่งมีความ ปกติ สุขอย่างยิ่ง ต่อมาออกจากสมาธิแล้วในชีวิตประจำวัน ท่าที่ต่อโลก มันจะเปลี่ยนแปลงไป ความดิ้นรนวุ่นวายที่จะได้จะมีจะเป็น น้อยลงไปเอง พอทีนี้เราก็รู้กับตัวเองเป็นปัจจตังว่าความสุขที่ดีกว่ามีอยู่และข้าพเจ้าสามารถเข้าถึงความสุขนั้นได้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าได้ เพราะฉะนั้น แนวความคิด ต่อโลกความเข้าใจในความหมายของคำว่าสุขความหมายของคำว่าทุกข์เป้าหมายชีวิต ความความ เข้าใจในเรื่องศีลอะไรต่ออะไรเปลี่ยนแปลงไปหมด ซึ่งเราน่าจะเรียกว่าปัญญาเกิดขึ้นใช่ไหมค่านิยมเป้าหมายชีวิตท่าทีพฤติกรรมเปลี่ยนทุกอย่างเพราะ ประสบการณ์ ในขณะที่อยู่ในสมาธิ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าเป็นแค่แค่สมถะอย่างเดียว นะไม่ใช่วิปัสสนาแล้วดูดู ดูการพัฒนาวิวัฒนาการของจิตในระหว่างการปฏิบัติธรรมนี่มันจะแยกออกจากนั้นชัดเจนไม่ได้ นั่นที่ประสบการณ์ภายในนี่มันจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตประจำวันเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม ทั้งๆที่ไม่ได้มุ่งที่การดูความเกิดดับก็ตาม
เหลือเวลาแค่สิบนาทีนะครับอาจารย์ผมมีคำถามอยู่ประมาณสิบกว่าข้อผมคงต้องถามอีกสักสามข้อแล้วขอข้อละสามนาทีนะครับ
อาก็กระชับเลยโอเค
ครับ
จะจะตอบ
เห็นเห็นอกุศลจิตของตัวเองบ่อยมาก เวลาเห็นควรจะเบี่ยงเบนจิตใจไปคิดเรื่องดีๆหรือว่าดูอกุศลจิตนั้นไปเรื่อยๆจนมันดับไปเองครับ
จะตอบ แล้วแต่ จะไม่ตอบว่าแล้วแต่ สิ่งที่ต้องระวังกับ จิตที่เป็นอกุศล คือ วิภาวะตัณหา ไม่อยากมีไม่อยากเป็นปฏิเสธรังเกียจ พยายามไล่ ความคิดนั้นออกจากใจ นั่นจะมีผลตรงข้ามกับที่ต้องการจะทำให้เพิ่มมากขึ้น ทั้งการปล่อยวางและการการปฏิบัติโดยวิภาวตัณหาว่าไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยเป็นบาปเป็นกรรมแย่อันนั้นอันนั้นจะไม่ได้ผลจะไม่ดี แต่การที่รู้เท่าทันว่าไม่ถูกเป็นอกุศลและก็ปล่อยวาง ก็ถูกต้องอย่างเช่นสมมติสมมติเรากำลังขับรถใน ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไม่เคยไปมาก่อน หลงทาง รู้ตัวว่าโอ้ทางนี้ไม่ใช่ เรายังไงนะถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะรู้สึกยังไงฮะ จอดยูเทิร์น กลับไปที่เดิม ไม่ต้องไปโกรธตัวเองไม่ต้องไปโกรธรถยนต์ไม่ต้องโกรธ ถนนหนทาง รถยนต์ก็ไม่ชั่วถนนก็ไม่ชั่วเราเองก็ไม่ชั่วอ้าวเราก็หลงทางธรรมดาเราขับรถในที่เราไม่คุ้นเคย อันนี้เราก็ไม่ถือสากับตัวเองเมื่อจิตใจเป็นอกุศลเราก็เราก็คิดอย่างนั้นดีกว่าเราหลงทางอยู่เทิร์นซะเรากลับไปที่ทางเดิมไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปวิจารณ์ตัวเองไม่ต้องตัดสินตัวเองมาก อย่างนี้ก็อย่างหนึ่งแต่ข้อที่สองก็คือบางอย่างนะ พอเราคิดบางอย่างโดยเฉพาะในในเชิงที่ฟุ้งซ่านไม่เกี่ยวกับเรื่อง อารมณ์หยาบหยาบเช่นถ้าเป็นอารมณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องกามราคะก็ดีเรื่องการเบียดเบียนความโหดร้ายการโกรธหนักๆอะไรพวกนี้ต้องใช้วิธีปล่อยวางแต่ ในบางเรื่องที่เป็นแค่ความฟุ้งซ่านความคิดซ้ำซากอะไรเนี้ย ให้ตั้งสติกับความคิด มันไม่ใช่ว่าดูมันไปดูมันไปคือมีสติอยู่ รู้ตัวอยู่กับความคิด พอรู้ตัวอยู่กับความคิดแล้วมันจะคิดไม่นานมันจะคิดไม่ออก ตั้งสติคือตั้งสติรู้อยู่ตื่นรู้อย่างผ่อนคลายกับความคิดความคิดก็จะหยุดไปเพราะที่ความคิดมันต่อไปเป็นเรื่องเป็นราวพอเรายินดีด้วย พอเราหมั่นด้วย เราเมาด้วย เพราะนั้นถ้าเราขาดถ้าเราปล่อยวางด้วยยินดีกลัวมันกลัวเมานะก็แค่รู้ตัวรู้ตัวมันก็มันมันความคิดมันก็ละลายของมันเองอันนี้ก็เป็นวิธีที่สองใช้ได้ทั้งสองวิธี
ครับ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลหรือว่าแผ่ส่วนกุศลให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว หรือแม้กระทั่งการเอาบุญมาฝากให้กับคนที่มีชีวิตอยู่นะครับผู้ที่เราเอาบุญมาให้เขาจะได้รับบุญไหมครับ
ถ้าอยู่ในที่รับได้และอนุโมทนา
ครับเพราะว่าเขาถามว่าบางคนเนี่ยไม่เคยทำบุญกุศลเองเลยคนอื่นเอามาฝากให้จะได้รับไหมหรือว่า หรือคนที่อยู่ในอบายภูมิอย่างเงี้ยเขาจะรับได้ไหมครับ
ถ้าอยู่ในอบายภูมิก็รับไม่ได้ ไปรษณีย์ไม่ถึง ไม่มีตัวไปรษณีย์ เรื่องจะฝากฝากคุณกับคนนั้นคนนี้เอ้ก็เป็นธรรมเนียมเป็นความ ผู้ที่ได้ก็คือผู้ที่มีความคิด ที่จะให้มากกว่า แม้ว่าผู้ที่ไม่อนุโมทนาไม่เห็น ไม่ยินไม่ไม่ยินดีด้วยก็คงไม่ได้รับอะไรครับ แต่ เจตนาของผู้ที่คิดจะจะฝากจะจะจะแผ่นี่ดีฮะ แต่อย่าไปหวังอะไรมากเราทำแบบพระโพธิสัตว์แล้วกันนะฮะ
ครับเวลานั่งสมาธิฝึกสมาธิให้จิตตั้งมั่นเนี่ยครับควรจะตั้งที่ไหนครับอาจารย์ แล้วถ้านั่งไปแล้วอึดอัด หรือว่าร่างกายไม่หายใจอย่างเงี้ยจะทำยังไงครับ
ก็หายใจดีกว่า
ตั้งตั้งจิตที่ไหนครับอาจารย์
มันไม่มีจุดใดจุดหนึ่งฮะไม่รู้ มีสติมีสติอยู่ตรงไหนก็จิตก็อยู่ตรงนั้น คือคือเราเราเรากำหนด ถ้าว่ากำหนดลมหายใจ เราก็เลือกจุดใดจุดหนึ่งก็ตั้งสติตรงจุดนั้นก็สติอยู่ตรงจุดไหนจิตใจก็อยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเจริญ สมาธิขั้นสูงบางที ความรู้สึกของร่างกายก็อ่อนลง หรือว่ามีมันก็ไม่มี อันนี้ก็อย่างหนึ่งมีก็เหมือนก็ไม่มีหรือว่าอยากให้มีมันก็มีไม่อยากให้มีก็ไม่มีหรือว่าไม่มีเลยก็มีมันก็แล้วแต่ แต่ว่าตัวจิตตัวรู้ มันก็ไม่ไปไหนมันก็อยู่ตรงนี้ ไม่ว่าอยู่ตรงไหนมันก็เรียกว่าอยู่ตรงนี้แหละ
คำถามสุดท้ายครับการสอนให้อยู่อย่างสันโดษและพอเพียงเนี่ยทำให้เกิดความสุขแต่ว่าจะเป็นอุปสรรคต่อความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จไหมครับ
ทำไมฮะ เราก็ใช้เท่าที่ เท่าที่เหมาะกับเรา นั่นก็คือสันโดษคือพอเพียง ตอนนี้โลกโลกเรากำลังวุ่นวาย กำลังเป็นปัญหามากเพราะเรากอบโกยของธรรมชาติตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าอยู่ที่ ธรรมชาติจะเล่นงานเรา ต้องรับผลกรรม เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เรื่องการถกเถียงกันเรื่องพอเพียงนี้ก็คงจะไม่มีเพราะว่ามันจะไม่มีทางเลือก ตอนนี้เรายังมีมีไม่พอเพียงก็ได้แต่ทีนี้ต่อไปเนี่ยจะไม่มีทางเลือกนั่นผู้ที่เตรียมตัวล่วงหน้าเนี่ยก็จะได้ได้เปรียบนะ ก็ไม่ใช่ว่ายิ่งมากยิ่งดีใช่ไหม บางทีก็ คืออาตมาดูว่าที่ชอบใช้คำว่าวัตถุนิยมใช้ไม่ถูก เพราะว่ามันไม่ใช่วัตถุนิยมเช่นฉันเป็นจะเป็นสินค้าสองอย่าง เรื่องฝีมือเรื่องคุณภาพของตัววัตถุ เกือบจะเท่ากัน แต่ว่าทีนี้มียี่ห้อดังราคามากกว่าพันบาทสองพันบาทเห็นไหมและคนที่ซื้อเขาไม่ใช่วัตถุนิยมใช่ไหม แล้วภาพจน์นิยม เป็นนามธรรม เขาต้องการนามธรรมบางอย่างเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นกฎฉันเป็นเจ้าของ กระเป๋ายี่ห้อนี้ถูกไหม แต่ถ้าเป็นวัตถุนิยมก็จะดูด้วยวัตถุอย่างเป็นหลักไม่ได้ดูที่ชื่อ การทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนเรานี้ต้องการอารมณ์ มันไม่ใช่เรื่องวัตถุต้องการวัตถุเพื่ออารมณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเพราะฉะนั้นพระเรานี่หรือว่าที่เรียกว่าสันโดษมากน้อยนี่วัตถุนิยม คือวัตถุนิยมก็คือดูที่การใช้สอย ดูที่ความต้องการของกายความต้องการของชีวิตและเอาความต้องการแท้จริงเป็นหลัก ไม่ได้เอาความฟุ้งเฟ้อฟุ้งเฟ้อเพื่ออวดฐานะเพื่ออะไรก็เอาการใช้สอยเป็นหลัก คือคือสันโดษมากน้อยพอเพียงมันไม่ใช่ว่าอยู่แบบ คนสมัยหินอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็มีความ สะดวกสบายได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ไม่เอาเป็นหลักใหญ่ว่าจะต้องอย่างนี้มันถ้าไม่อย่างนี้ฉันก็ยุ่งไม่ได้ อันนั้นก็เป็นความอ่อนแอก็เป็น
ครับ ขอให้ท่านตอบแบบสั้นๆเลยนะครับสามคำถามครับ สวดมนต์เช้าเย็นจะสวดบทไหนดีครับ
แล้วแต่เวลา
ครับมีลูกชายอายุสิบแปดจะบวชช่วงซัมเมอร์ที่เมืองไทยจะบวชวัดไหนดีและบวชนานแค่ไหนครับ
โอ้ทางนี้ มีวัดเยอะแยะแล้วแต่แล้วแต่ว่าอยากจะอยู่ใกล้บ้านหรือว่าอยากจะอยู่ห่างๆถ้าอยู่ใกล้บ้านก็หาวัดดีๆใกล้บ้านไปดู เพื่อครอบครัวจะได้ทำบุญ แต่ต้องการให้ให้ลูกฝึกเป็นที่พึ่งของตัวเองให้ลูกไปอยู่ห่างๆจะได้ไม่ต้อง พึ่งพ่อแม่มากเกิน
แล้วบวชนานแค่ไหนดีครับ บวชนานแค่ไหนครับ
ทั่วไปนี่ถ้าจะให้บวชอาตมาว่า ไม่ควรจะต่ำกว่าหนึ่งเดือน
ครับ
ถ้าถ้าจะได้ผลเพราะว่าต้องปรับตัวหลายอย่างเรื่องการตื่นเช้าเรื่องการ คล้องผ้าเรื่องวิถีชีวิตแตกต่างกัน ถ้าถ้าต่ำกว่าหนึ่งเดือนเนี่ยได้ได้ได้ผลบ้างแต่ถ้าแต่ว่าต่ำสุดหนึ่งเดือนถ้าได้สามเดือนก็ดี
ครับอันนี้อันนี้
ถ้าได้หนึ่งปีก็ยิ่งดี
เป็นช่วงซัมเมอร์ของไม่เกิดนะครับอันนี้คำถามสุดท้ายจริงๆนะครับมีคนฝากมาถามนะครับว่าถ้าขับรถชนคนตายเนี่ยขอคำแนะนำหลวงพระอาจารย์ว่าจะหนีหรือจะมอบตัวดีครับ แล้วทำยังไงจึงจะไม่บาปครับแต่
อะไร
ขับรถชนคนตายครับ
อ๋อ
ควรจะมอบตัวหรือว่าควรจะหนีดีครับแล้วทำอย่างไรจึงจะไม่บาป
ขับรถชนคนตายแล้ว
ครับแล้วครับ
คนที่ตายแล้ว
ไม่คนที่ขับครับ ควรจะหนีดีหรือควรจะ
ไม่ ขับรถ ชนให้เขาตายแล้วขับรถชนคนตาย
เขาเขียนว่าขับรถชนคนขับรถชนคนจนคนนั้นตายไปเลยครับ
คนเขาตาย
ผิดสมบูรณ์ครับ
อ่า อ่าคือ คือเรื่องอ่า เรื่องการล้างบาปในพุทธศาสนามีสามขั้นตอนหนึ่งรับผิดชอบสองเปิดเผยกับครูที่ควรจะรับทราบสามก็คือตั้งใจไม่ทำอย่างนั้นต่อไป นั้นก็ผู้ที่กระทำสิ่งใดก็ตามก็ต้องถามตัวเองว่าว่าได้ไหมสามข้อนี้ เจตนา ก็เป็นเป็นหลักตัดสินว่าเป็นบาปกรรมหรือไม่เป็นบาปกรรมแต่ถึงจะไม่จะไม่มีเจตนาถ้าการกระทำของเราทำให้เกิดการเบียดเบียนหรือเกิดการเสียชีวิต ซึ่งมีผลกระทบ ต่อ ครอบครัวญาติมิตรเป็นฝูงของผู้ที่เสียชีวิตไปเราก็ต้องรับผิดชอบ ต้องเปิดเผย ต้องมีการขอขมา เป็นต้น ก็ทางตำรวจเขาก็ต้องอยากทราบเหมือนกัน ว่าใครเป็นคนทำ
เจ้าค่ะ